โรสจิ้ง กา กด sub ให้ช่อง God Ar-Ma ยังอ่ะ ยังเลยค่ะ ทำไมไม่กดอ่ะ ลืมค่ะ แล้วพวกคุณล่ะ กดยัง ใช่ อ้า
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง God Ar-Ma นะครับ อยู่ในรายการ
แอบหนีเที่ยว
เออ โอเคครับ นี่เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สถานี บี ที เอส สายสีเขียวกันโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงพร้อมพงษ์เป็นที่เรียบร้อยเราจะไปโผล่กันที่เอ็มสเฟียร์กันเลย แล้วตอนนี้เราก็ถึงห้างเอ็มสเฟียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วผมบอกครับว่าโอเค ผมไม่เคยมานะ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะไปไหนนะเห็นที่บวยส่งมาว่าต้องไปชั้นหกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอเชฟหลุยกับซีซีมาก่อนนะไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปตัดภาพไปตอนที่เจอพี่ป่วยกันแล้วดีกว่าเอาครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปดูข้างบนกันดีกว่า เป็นยังไงเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีไปครับ เรากำลังขึ้นไปชั้นหกเดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นห้าก่อนแล้วก็เราขึ้นไปบันไดเราเลยจะมาเล่นเกมโยนลูกให้มันเข้ารูนี่เหรอ อ๋อโบลิ่งเหรอ โอ้ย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 
โอ้ทุกคนมีสนุกด้วยทุกคนแต่ปิดบริการชั่วคราวนะครับเสียดายจัง มามาดูจิ้งชุดบาสกัน
โอ้ ทำได้ไงวะ
โอ้ นั่นไง ว้าว ว้าวแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แปดสิบครับ สุดยอด
โหดมากเครื่องนี้
มา โหขึ้นรัวๆเลยครับตอนนี้
สิบเอ็ดว่ะ
เฮ้ยสิบเอ็ดโหถ้าได้นี่เอาเก็บไว้เลย
ไม่ไม่เก็บไม่เก็บ
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ ครับเราก็ได้เจอกับอาเตียของเราแล้วนะครับเขาก็พาเรามานั่ง ข้างล่างเพราะไอ้ป่วยยังไม่มา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเขามาถึงแล้วเขาบอก
เออ
สวัสดีค่ะ หนูมาถึงแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือ สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ไม่โกโก้นะ ไม่ follow ไม่ follow เออนี่คือนี่คือ Instagram
อ่า
ก็
โอเคโอเค
ตอบ
นี่ก็เป็นงานข้างในครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นงานงานงานอะไรนะงานอะไรนะ
เวลารี
อ่า
รารี
<laughs>
ยารารี รารี เราจะเราจะเอาแบบว่าแบบว่างานนิทรรศการแล้วเดินเข้าไปก็จะเจอรอบๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราเดินไปรอบๆกันเลย เสียงรถเสียงรถฟอร์มูล่าวัน เสียง เอฟ สองพันอ่ะ ว้าว
เสียงรถหรือเสียงแมววะ เป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
แม่งโคตรเฟี้ยวรถโคตรสวยโคตรอลังการอลังการงานสร้างสุดยอดสุดๆ
โอ้ อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นอันนี้นี่หว่า
เป็นไร นี่อ่านว่า โอ้โห โอ้
นี่นะครับ แอร์พอร์ตนะครับ จากเฟอร์รารี่
นี่เราเสร็จจากที่ เอ็ม โฟร์ ฟรีนะฮะ แล้วต่อไปเราจะไปกินชาบูนะครับ เจอกันนะครับ
Later.
ของลูกชายอ่ะ เอ่อผักแต่ขอขอแต่ผักไอ้นี่นะผักกาดขาว
มาถ่ายวิดีโออ่ะ อร่อยนะครับ ร้านนี้สุดยอดเลยนะครับ เป็นร้านที่เปิดมานานมากนะครับ แล้วก็อร่อยที่สุดในโลกเลย มากินกันได้นะครับ
ถ้าใครจำไม่ได้นะเดี๋ยวแปะแปะลิงก์
ฮะ
วันมันมัน
อ๋อ อร่อยมากนะครับ ถ้ามาทีไรก็หมดหมดหม้อทุกทีเลยนะครับ น้ำก็สดหมดเลย ก็คือ
อร่อยมาก
มาก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวกันสั่น โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะฮะ
ทำไม
กินข้าว
ก็กินข้าวอยู่ไง
Later.
เอาละครับผมเราก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับการไปดูรถเฟอร์รารี่นะครับ ก็ได้ไปกินชาบูด้วยอร่อยมากครับ แล้วก็สนุกมากด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เปิดก๋วยเตี๋ยวโหน่งมากนะครับ ที่พาพวกเราไปนะครับ ขอบคุณคนดูด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะหรือว่าให้อยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็ไลค์ Subscribe แชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค